เนมูทาได้ถูกจับกุมและถูกลงโทษให้ไปใช้ชีวิตในเมืองทองคำที่ห่างไกล เพื่อชดใช้กรรมจากการที่เขาได้ใช้พลังแห่งความโลภและความอิจฉาริษยา เนมูทาใช้ชีวิตที่เหลือในการสร้างความดีเพื่อไถ่ถอนความผิด นาคานได้ขึ้นเป็นฟาโรห์ผู้ทรงปัญญา เขาได้ปกครองอียิปต์ด้วยความเมตตา และรำลึกถึงอาเทปอยู่เสมอ ดวงตาแห่งโอซิริสไม่ได้อยู่ในรูปของอัญมณีอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำไนล์ที่กลับมาอุดมสมบูรณ์ และเป็นแสงสว่างในดวงใจของฟาโรห์นาคาน ผู้ซึ่งเข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงคือความรักและการเสียสละ ข้อคิด อำนาจที่ได้มาด้วยความโลภและความอิจฉาริษยานั้น แม้จะดูยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ไม่อาจนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงได้มีแต่จะเผาผลาญตนเองและผู้อื่นให้มอดไหม้ ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเสียสละตนเองเพื่อส่วนรวม และความรักที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะสามารถนำพาแสงสว่าง และความสมดุลกลับคืนสู่โลกได้